สวัสดีครับ ตอนนี้เราพบกับแม่ครับวัชเนอร์ตัวเดินสองอีกครั้งหนึงนะครับ คลิปนี้คือคลิปที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก นะคะหนูคลิปนี้มาต่อจากที่ เจ็ดสิบห้า กันเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยให้ย้ายไปฝั่งนี้เพื่อจะพมทำประตู Nether ฝั่งนี้นะฮะ แล้วผมก็ได้อุดทางไว้แล้วนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค ผมก็ได้เจอ redstone แล้วผมก็ทำในนะรถไฟไฟฟ้าแล้วนะครับ มีวิธีทำอยู่นะคะผมก็เลยทำเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำเข็มทิศเลยนะ ซึ่งเป็นเวลาที่เรารอมานะฮะ แล้วผมก็ได้ทำการนะคะขึ้นไปก่อนนะแล้วเอาแล้วก็เอาออยมานะ แล้วผมก็ได้ทำการคือเอาตัวเดียวมาว่าเอามาอยู่ที่นี่ก่อนนะ ที่จะเอามาขัดคลิปตรงคลิปนี้นะ เข็มทิศนะ ได้มาแล้วนะเดี๋ยวเราทำแผนที่เปล่าว่างเปล่านะฮะ เอาแยกอย่างนี้เลยก็แล้วกันเลยนะ หกอันพอหรือเปล่านะ เฮ้ยไม่พอด้วย โอเคนะเดี๋ยวผมค่อยหาเพิ่มมาอีกนะ หมู โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไว้นะ เอิมเดี๋ยวนาฬิกาเดี๋ยวค่อยเอาไว้ที่หลังก่อนเลยนะครับ คราวนี้เราก็ทำเฮาเฮอร์เร็วได้แล้ว โอเคนะเดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปประตู Nether กันเลยนะครับ นะขอวาง โอเคนะทำตรงนี้นะ มีวิธีหลักสูตรวิธีการทำอยู่นะ ที่ไม่ต้องใช้ ที่มันไม่ต้องใช้ ที่มันไม่ต้องใช้เอิม ที่แบบว่ามันไม่ต้องใช้เอิมที่ pickaxe diamond นะฮะ อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวผมเริ่มทำตรงนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ตักถังน้ำมา แล้วก็ นี่ แล้วก็รีบอย่างนี้นะ โอเค วางน้ำต่อ โอเค ลงมีตักอีก ลงมีตักอีก โอเค วายเสียหมดเลย แย่มาก เหลือแค่จุดเดียวนะที่เราต้องการ เสียหมดเลย ตอนต้องทำบล็อกต่อขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมใช่นะ โอเคต่อไป ดักลาวามา วางไว้ นี่ อย่าไปถึงนะ อ้อยหมดกันเลย เอายังไงเดี๋ยวผมค่อยหาวิธีนะ เดี๋ยวผมค่อยหาไปหาลาวามาเติมใหม่นะ เดี๋ยวผมป้องกันไว้ก่อนเลย แล้วเราจะทำมันขึ้นมาเนี่ย ต้องให้สูงพอนะที่จะทำนะ ตอนนี้ลาวามีจำกัด โอเค เพราะว่ามีตรงนึงมันเป็นมันมีลาวานะเดี๋ยวเอามาใช้หน่อยก็ได้ นี่ตรงนี้นะ โอเค ไอชิป เออติดอีติด โอเค เท่าไหร่แล้วนะผมขอนับก่อนนะ แล้วให้มีอยู่สามอันโอเคตอนนี้สองอันแล้ว เดี๋ยวต้องให้ได้สาม ลาวาวางไป เอานี้มา โอเค ระวังข้างบน ต้องพอเนี่ยนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าถูกหรือเปล่า เพราะไม่แน่ใจ โอเค โอเคถูกแล้วนะครับ ถูกแล้ว ถ้าเกิดคลิปนี้ลาวาไม่พอเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมค่อยหาจำนวนลาวามาใหม่ เฮ้ยผมมองผิดอะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนแบ่งนี้สิ โอเค วางไว้ ได้มาแล้วหนึ่งอัน ต่อไปอันที่สอง ลาวามายังไม่หมดเลยอะ โอเคทำมา โอเค อันอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว แล้วหนูค่อยทำชาตินั้นบน ชาติ โอเคใกล้จะหมดแล้วอ่ะ อุ้ย กลัวกลัวมันไม่พอนะ กลัวจำนวนไม่พอ อ่า คนเดี๋ยวว่าหนูคลิปนี้คนคนเจอรี่ก็ไม่มาเริ่มเล่นกับเราด้วยนะคะ กินก่อนเหนื่อย ต้องประหยัด โอเคถูกด้วย เฮ้ยเสียว แล้วเรานี่เราวางอีท่าไหนเนี่ยอยู่ไกลไปไหนเนี่ยเอ๊ะ อ๋อเรายังมีอยู่ในตัวอยู่กลัวคิดว่าตอนนั้นมันหายไปไหน โอเคเราไปตรงสุดท้ายแล้วนะครับเฮ้ยสุดท้ายแล้ว อันนี้ตักแค่อันเดียวก็พอแล้วนะครับหมดพอดีหรือเปล่า เออใช่นะหมดพอดีเลยนะ ใช้หมดแล้วนะ วิเสียว กลัวผิดนะกลัวผิดพลาดร้องไห้น้ำคิดเลยนะร้องไห้ โอ้ยโอเคได้มาแล้วนะครับ แต่ที่สุดก็ทำได้สักที เอ้า อะไรเนี่ย ลาวาหมดแล้ว ดูก่อนหายหายไม่มี เอ้ยเหมือนจำได้นะว่ามีตรงนึงเหมือนมีลาวานะ นะเดี๋ยวผมค่อยไปตามหาลาวานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายอีกแค่เดียวเอง